ครับตอนนี้เราอยู่ที่ตัวเอ่อเมืองจันทน์นะครับเอ้ยไม่ใช่เมืองจันทน์เนี่ย จังเอ่อเวียงนครหลวงเวียงจันทน์นะครับตอนนี้ซ้ายมือเนี่ยเอ่อเป็นมหาลัยดนโดกนะครับสอนจบถึงปริญญาตรีนะครับ ก็ตอนนี้อันนี้ไฟเขียวไฟแดงนะครับเขาเรียกไฟอย่างนะไฟ บ้านเจ้าก็เรียกไฟอย่าง
ก็ไฟดำไฟแดงไฟเขียวไฟแดง
บอบ้านเขาบ่บ่ได้
ไฟบังคับบ่ไฟบังคับบ่เรื่องอะไร
มัน
อ๋อก็ว่าวันนี้แหละ
ไฟอย่าง
เป็นตลกตลกซื่อๆดอกอันนั้นน่ะ
ความจริงเขาว่าอย่างไฟดำไฟไฟเขียวไฟแดงบ่
ไฟเขียวไฟแดงนี่แหละ
แต่บ้านคอยเรียกไฟจราจร
อืมแต่แล้วแต่บ้านคอยก็ห้องว่า
อ๋อเลย โอเคครับตอนนี้ก็
นั้นจะไปล่วงไฟแดงตำรวจกับจับหัวใหม่หัวเจ้าเด้เขาก็ว่าไปซั่นเด้
โอเคอันนี้เราอยู่ตัวจังหวัดนะครับเอ้ยตัวหลวงนครหลวงเวียงจันทน์นะครับก็มาดู ก็เป็นเมืองซึ่ง
เราไปว่าในตลกกับแม่แน่
คนพลุกพล่านเพราะว่าเป็น เป็นเมืองหลวงซึ่ง
ใหญ่อยู่นะพูดถึงนะ
ใหญ่นะครับ
แต่มันมีฝุ่นอยู่นะ
แล้วก็เหมือนกับ
เดี๋ยวไปไกล
ตอนนี้นักเรียนก็เลิกเรียนจราจรเย็นๆกันตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็น ของวันที่เก้า เอ้ยยี่สิบแปดพฤศจิกายนหกเจ็ดครับก็ดู
ๆโซน
นะครับก็ประมาณนี้ครับเราก็มาดูความเจริญนะครับมีต้นลั่นทมมีปลูกไม้มีสองข้างทาง
ใกล้จะแหล่งท่องเที่ยว
ไปสองมาสองมีทางเดินข้างทาง ครับตอนนี้ก็ผมก็ไม่เคยมามาผมก็หลงนะก็ได้ได้ คนขับรถ หนุ่มเวียงจันทน์นะครับชื่อไอ้สุริยานะครับ ก็พามาเอ้ซ้ายมือนี่น่าจะเป็นที่ทำการของเอ่อผมอ่านกันนะอ่านออกไหมเนาะ สห
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
อะไรเยี่ยมเยี่ยมอะไรมันยิ้มอะไรมัน
งานมิตรภาพ
อ่านครับ
งาน
อ่าครับประมาณนี้ครับลองทิมดากครับต้องทิมดากอ่าโอเคครับ เอ่อป้ายสี
จำ
มีตำดากมันมีป้าย
รถกระทรวงน่ะป้ายกระทรวง
มันป้าย ป้ายกระทรวง
อ่า
สีน้ำเงินส่วนส่วนรถส่วนรถอะไรนะส่วนสีเหลืองเนี่ยเป็นของเอ่อ
ส่วนบุคคล
ส่วนบุคคลนะครับ ที่เขาบอกว่าแต่ตอนนี้ถามเจ้าของ ที่เขาบอกว่าจ่ายเงินบ่หมดเนี่ย เขาต้องเป็นอีกสีหนึ่งถือบ่
สีขาวเด้
สีขาวนี่เงินจ่ายเงินบ่หมดมันบ่
แล้วก็เป็นป้ายอัน
ถ้าเงินบ่เราเป็นสีเหลือง
ป้ายอันนั่นพวกกันแล่นท่องเที่ยวรถตู้อย่างไปอย่างนี้
สียังสีขาว
เอา อันเด้เด้เด้เป็ดรถกัน แบบจัมโบ้เด้เด้เด้ไปอัน
อันนั้น
รถพวกอันเฮ็ดธุรกิจ
รถธุรกิจอ๋อรถขนส่งโอเค
ครับขนส่งอย่างนี้นะ
อ๋อ อันนี้มีมีบิมินิบิ๊กซีนะครับอ่านว่ากาเฟสดนะครับ
กาแฟสด
ไม่ใช่กาแฟนะครับออกเสียงกาเฟนะครับมา
อ๋อ เฟ
เหมือนคาเฟ่คาเฟ่ออกเอ่อในประมาณนี้ครับ นี่ก็ดูความเจริญตอนนี้เย็นก็เปิดจะมืดกันหน่อยอันนี้ลี่อะไรเนี่ยโมลี่เป็นอะไรเนี่ย เหมือนเมืองไทยก็มีขนาดกัน อ่านี่ก็ ทางก็ขึ้นลง อันนี้โฮงซบอะไรนะโฮงซบอะไรไม่อ่านไม่ออก
โลงศพก็ใส่คนตายนะ
นี่ดี <laughs> ก็มีโรงแรมนะครับโรงแรมก็อืม ก็ประมาณนี้แค่แต่ผมออกสีน้ำออกสีเทาๆนะครับอันนี้อ่านว่าห้อยผ้าไหมวะอ้อยอ้อย
มี จี พี เอส
อ่านว่าอ้อยผ้าไหมครับผ้าไหมสวยนะครับ
มีค่ะเน็ต
ขามเอ่อหกหมื่นสิบหก คำว่าหมื่นเขาไม่ค่อยเว้านะครับเขาอ่านว่าเป็นสิบหกพัน
เบิ่งแม่ จี พี เอส นะโรงแรมไปทางไหนไปเบิ่งอยู่พุ่นก็ได้
กีบนะครับขาม ขามหวงขามอะไรไม่รู้
ไปดึงวัดนะเนี่ยไป
ไปฮอดอนุสาวรีย์จังเบิ่งก็ได้หรือ
เคตีตอนครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
วัดเออ
โอเคครับตอนนี้ก็เดินทางไปอนุสาวรีย์นะครับ
เมตรจาก
สาวรีย์ประตูไซบอไอ ประตูไซ รถสีเหลือง รถยี่ห้อโฟล์คสวาเกนนะครับยี่ห้อ เค ไอ เอ อ่านว่าไงไม่รู้ครับเอ่อ เอ่อโตโยต้า ผมจะกำลังเปรียบเทียบว่ามีอีซูซุเอ่อมีโรงแรม ถอนประสิงห์อะไรนะ ดอนประสงค์ขอนขอนประสงค์ขอนประสงค์ โอ้ยผมอ่านยาก
ขอนประสิงห์หรือเปล่าหรือขอนประสงค์
ขอน ขอนประสงค์
คอนประสงค์
<laughs> ขอนประสงค์
มันมีสระอีอยู่ข้างบนกับสิงห์แล้วล่ะ
สระโอนี่คือสระโอเขาเขาเปลี่ยนรูปบ้านเรามันลดรูป <laughs> คนละไทยแลนด์คนรูป ก็ถ้ามาอยู่อีกสักเดือนหนึ่งผมอ่านคล่องเลยครับเนี่ย
บ่มันเดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเจ้าก็ได้แล้ว
ที่อันนี้มี
แบบเจ้านี่นะ
มีไฟอะไรมีอะไรมีจับความเร็วด้วยนะครับ เอ่อนี่ครับมีเออรถคันนี้มันมีไอ้อย่างอะมีโลโก้ก็เลยอันนี้อ๋อไฟฟ้ามีรถไฟฟ้า รถไฟฟ้านี่ก็โอ้ ล้ำหน้ากว่าไทยนะครับไทยก็มีบางวันแต่ที่นี่รถไฟฟ้าหลายนะครับ
รู้อะไรเนี่ย
ไม่
รถไฟฟ้าหลายนะครับตอนนี้ครับ
จีนมาอยู่หลายเนาะสร้างมาแล้ว
เนาะ มีปั๊มน้ำมันโอ้มีปตทด้วยโอ้โห
เดี๋ยวนี้คำฮงเนี่ยบ้านคำฮง
มาจากเมืองไทยวะนี่คือ
เมืองไทย
มีปตทด้วยนะนี่ครับเขามีเอ
มีมาแต่ดุลแล้ว
เตีย มีบีซีโอ้ต้องมาบ่อยๆแล้วครับเนี่ย โอเคครับนี่มีโต๊ะเต็งอะไรไก่อะ
ร้านทุกอย่าง
ตา ตา
ที่ร้านทุกอย่างยี่สิบบาท
มีร้านยี่สิบบาทด้วยโอเคครับ
ทุกอย่างยี่สิบบาทเนี่ย
แต่ไม่เชื่อหรอกไม่ได้มีถึงยี่สิบบาท
ถ้าถูกร้อยแล้วถ้าไม่มีก็สิบหกบาท
บ้านเราก็บอก ยี่สิบบาทพอเข้าไปโอ้โหเป็นร้อยก็มี
คือกันนั่นแหละ
แต่ไม่น่าจะถูก
ว่าค่อยเชื่อหรอก <laughs> ยี่สิบบาทยี่สิบบาท Style Shop นะครับ Stylish Shop แปลว่าเกี่ยวกับเสื้อผ้าการออกแบบนะครับ
ชอบชอบ
ประมาณนี้แหละครับเมืองเวียงจันทน์ก็เป็นเมืองที่เจริญที่สุดของลาวแล้วครับเป็นนครหลวงนะครับแต่ก่อนเขาเอิ้นว่า เอ่ออย่างไรนะ
น่าจะอยู่
เอ่ออันนี้ผมก็จำไม่ได้
ตลาดเช้า
ครับโอเคใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ
เมื่อก่อนก็
ตรงป้ายเขียนกำแพง
กำแพงนคร
กำแพงนคร
แล้วก็เปลี่ยนเป็น ก็เป็นเป็นอะไร
นครหลวงเวียงจันทน์
นครหลวง
จ้ะโอเคครับ อ่านว่าสองมีตัวเลขสองตัวเหมือนกัน แล้วก็มีตัวเลขมีตัวภาษาจันทระสองตัว แล้วก็มีเอ่อภาษาตัวเลขอาราบิกสี่ตัวเหมือนกันครับโชคดีมีตังใจครับฮู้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 พี่น้องเฮาฮู้ฮู้
ฟังอาจารย์นันเดชาจุกูจุกู
ยี่สิบ โอ้เดี๋ยวพักเดียว เดี๋ยวดูจะว่ายี่สิบแปดนะยี่สิบแปดพฤศจิกาหกเจ็ดครับ
เอา เจ้าเด้ค่อยเบิ่งเนื้อพวกนี้
ว่าครับ